ท่านผู้ชมครับวันนี้เรามีนวัตกรรมใหม่นะฮะที่จะมาสร้างเรียกได้ว่าความฮือฮาปฏิวัติการซักผ้าใหม่หมดเลยนะฮะแล้วการซักผ้าแบบใหม่นี้เขาบอกว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ใช้ผงซักฟอกใช้แต่น้ำเปล่าอย่างเดียวประหยัดไม่ต้องใช้ผงซักฟอกนะฮะโอ้โหอะไรจะดีปานนี้อ้าวเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยนะครับกับผู้บริหารตัวแทนจำหน่ายผู้นำบริษัท vollara เข้าสู่ประเทศไทยกับนวัตกรรมมหัศจรรย์นะครับที่จะมา revolutionize หรือปฏิวัติการซักผ้าใหม่หมดเลยภายใต้ชื่อ laundrypure นะฮะพบกับคุณณภาพรรุ่งเรืองหรือคุณนก คุณนกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ คุณนกนี่ถ้าเกิดเป็นแฟนรายการ SME ชี้ช่องรวยจะจำได้ว่าเป็นผู้ที่นำเข้าเครื่องฟอกอากาศที่แขวนคอ
ใช่
นะฮะวันนี้มาอีกหนึ่งนวัตกรรมซึ่งเคยเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้ว แล้ววันนี้มาเป็นของจริงแล้วก็คือการซักผ้าโดยไม่ใช้ผงซักฟอก
ใช่ค่ะ
เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งครับว่า vollara สิ่งที่คุณนำเข้ามาเนี่ยบริษัท vollara เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงและทำอะไรครับ
เริ่มจากองค์กรนาซานะคะ เขามีระบบจัดการน้ำและอากาศที่ใช้อยู่ในกระสวยอวกาศ
อืม
แล้วเขาคิดว่าเทคโนโลยีตัวนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับมนุษยชาติโดยรวม
อืม
ก็เลยให้บริษัทของเรานะคะ ซึ่งเป็นบริษัท Electrolux ในอเมริกา เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียว
อืม
และ Electrolux ก็คิดว่าเทคโนโลยีตัวนี้
อ๋อ
มันไม่น่าจะขายผ่านช่องทางทั่วไป น่าจะเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปได้มีส่วนร่วมกับนวัตกรรมตัวนี้นะคะ
อืม อืม
ก็เลยเปิดเป็นธุรกิจเครือข่ายขึ้นมา ชื่อว่า vollara และเปิดในอเมริกาเมื่อปี 2009 และบริษัทก็เลือกเปิดประเทศไทยนะคะ
อ๋อ อืม
วันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา
อืม
เป็นประเทศที่
อืม
2 ต่อจากอเมริกา
นวัตกรรมนี้มีอะไรบ้างเครื่องฟอกอากาศ
นวัตกรรม RCI นะคะ หรือ Radiant Catalytic Ionization
อ่า อืม
มันเป็นระบบจัดการน้ำและอากาศแน่นอนมันจะต้องมีเกี่ยวกับน้ำแล้วก็อากาศ
อ๋อ อืม
เกี่ยวกับระบบน้ำเนี่ย
อืม
เราจะมี laundrypure
อืม
และมีเครื่องกรองน้ำนะคะ
อืม
ส่วนในเรื่องของอากาศเราจะมีเครื่องฟอกอากาศ
laundrypure นี่คืออะไรแล้วทำไมเขาถึงซักผ้าโดยไม่ต้องใช้ผงซักฟอก
laundrypure เป็นการปฏิวัติการซักผ้าแบบใหม่เลยนะคะ
อืม
ซึ่งเทคโนโลยีก็คือ Radiant Catalytic Ionization
ครับ
เทคโนโลยีตัวนี้มันสามารถที่จะทำให้เมื่อน้ำผ่านเข้าเครื่อง laundrypure
ครับ
จะเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก สามารถเข้าไปชอนไชในใยผ้าได้ แล้วในขณะเดียวกัน มันจะผลิตสารที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดคราบสกปรกแล้วก็กำจัดเชื้อโรคในใยผ้า laundrypure น้ำหนักประมาณ 1 กิโลนะคะ เป็นเครื่องสีขาว
1 กิโลไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักนะคะ
ครับ
เราเอาไปติดกับฝาผนัง หลังจากนั้นเนี่ยน้ำแทนที่เราจะเข้าเครื่องตรง
อ๋อ
เราให้ผ่านเข้าเครื่องนี้ก่อน แล้วเมื่อผ่านเข้าเครื่องนี้ กระบวนการทำงานก็จะเปลี่ยนโมเลกุลของน้ำแล้วเอาน้ำที่ได้จากกระบวนการ
การ ผ่านในเจ้า laundrypure เนี่ย
ของเครื่องที่ นี้ แล้วก็
เข้าสู่เครื่องซักผ้า
เข้าสู่เครื่องซักผ้า
แล้วตรงนี้เนี่ยมีสถาบันทางวิทยาศาสตร์ใดๆรองรับถึง
เทคโนโลยีตัวนี้บ้าง
เออเทคโนโลยีนี้บ้างครับ
ค่ะ อย่างแรกเลยเทคโนโลยีตัวนี้นะคะเราได้รับรองจาก Space Program Certificate ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ใช้อยู่ใน NASA อย่างที่2ก็คือเรามีงานวิจัยจากห้องแลบหลายที่ทั่วโลกนะคะ
ครับ
ที่มาวิเคราะห์กันในเรื่องของการกำจัดคราบสกปรก
อืม
แล้วก็การกำจัดเชื้อโรค
อืม
และแน่นอนค่ะเรายังมีสื่อมวลชนในประเทศอเมริกาที่มาพิสูจน์กับเราแล้วในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อืม ครับ
ตัวนี้นะคะจะมาปฏิวัติการซักผ้าในบ้านเราเพราะวันนี้เนี่ย
ครับ
คุณฮัทใส่เสื้อผ้าสะอาดทุกคนใส่เสื้อผ้าสะอาด
อืม อืม
แน่นอนเราต้องผ่านการซักผ้าด้วยผงซักฟอก
ถูกต้อง อ่า
หรือไม่ก็น้ำยาซักผ้าถูกไหมคะ
อ่าอ่า
ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ส่วนผสมหลักก็คืออะไรคะสารเคมีและสารเคมีเหล่านี้นะคะถ้าเราล้างไม่สะอาดมีผลกระทบกับตัวเราเองแล้วแน่นอนก็คือมีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม
อืม ครับคุณนกทำการตลาดยังไง
เราเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 10 มิถุนายนและเป็นการจำหน่ายเครื่องในครั้งแรกนะคะ
อืม
แล้ววันนี้เนี่ยนกอยากเชิญชวนให้คนไทยนะคะ
ครับ
วันนี้เราไม่ใช่แค่ทำธุรกิจแล้วแต่เราสามารถตอบแทนบางอย่างให้กับสังคมด้วย
อืม อืม
นะคะสิ่งแวดล้อมดีขึ้น
อืม
นะคะตรงนี้เนี่ยนกอยากเชิญชวนโดยการร่วมธุรกิจก็ง่ายๆนะคะเพียงแค่ใช้สินค้าเท่านั้นเองเราเน้นแค่ใช้สินค้าคุณสามารถร่วมทำธุรกิจกับเราได้แล้ววันนี้เนี่ยเมื่อคุณเป็นตัวแทนจำหน่ายคุณสามารถทำธุรกิจได้ทั่วโลก
ครับ โอ้ อืม
vollara เลือกประเทศไทยเป็นฐานนะคะ
อืม
โดยปีหน้าเนี่ยเขาจะขยายไปสู่ประเทศมาเลเซีย
อืม
สิงคโปร์
อืม
ไต้หวัน
ครับ
และที่ใหญ่มากๆเลยคือประเทศจีนแล้ววันนี้เนี่ยถ้าโทรมาในวันนี้เรามีเครื่อง
ฟอกอากาศห้อยคอ
ฟอกอากาศ ห้องคอแถมด้วย
แถมด้วยโอ้
ค่ะแล้วอนาคตอันใกล้เราก็จะผลิตนวัตกรรมอื่นที่ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆในการทำความสะอาดอีกต่อไป
อืมถ้าเกิดแฟนๆรายการดูอยู่สนใจต้องการติดต่อทางคุณนกเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 0891999770 และอีกเบอร์ค่ะ
ครับ ครับ
0813530339 และสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์เพิ่มเติมได้นะคะว่าเรามีงานรับรองอะไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ
ดีครับ
ที่ www.spacelaundry.com
ครับขอบคุณคุณนกมากเลยครับคุณณภาพรรุ่งเรืองนะฮะตัวแทนจำหน่ายผู้นำบริษัท vollara เข้าสู่ประเทศไทยนะครับเจ้าของ Laundry Pure นะฮะนวัตกรรมการซักผ้าโดยใช้น้ำเปล่าไม่ต้องใช้ผงซักฟอก
ค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณนกครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ